รัฐบาลยังคงยืนยันไม่มีการประกาศล็อกดาวน์ในพื้นที่อื่นๆหลังมีการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่เริ่มต้นมาจากจังหวัดสมุทรสาครที่จะต้องมีการประเมินสถานการณ์อีกครั้งตามที่นายกรัฐมนตรีได้มีการขอเวลาไว้7วันโดยการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้หลายฝ่ายให้ความสนใจถึงมาตรการของรัฐบาลที่จะรับมือป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่ที่มีจุดเริ่มต้นจากจังหวัดสมุทรสาครที่มีต้นตอมาจากแรงงานต่างด้าวและกระจายไปหลายจังหวัดซึ่งภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมขอให้เชื่อมั่นการทำงานของเจ้าหน้าที่ว่าสามารถควบคุมสถานการณ์โควิดได้พร้อมขอให้ร่วมมือกันช่วยระมัดระวังในช่วง7วันให้ดีเพื่อเป็นระยะที่ปลอดภัยขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขยืนยันว่านายกรัฐมนตรีขอเวลาประเมินสถานการณ์7วันก่อนพิจารณาว่าจะล็อกดาวน์พื้นที่อื่นๆตามจังหวัดสมุทรสาครที่ผู้ว่าราชการจังหวัดประกาศไปแล้วหรือไม่และย้ำว่าประชาชนในพื้นที่เสี่ยงจังหวัดที่พบผู้ติดเชื้อหรือรู้สึกว่ามีอาการป่วยเข้าข่ายติดเชื้อสามารถไปขอรับการตรวจได้ทันทีตามสิทธิ์ตามหน่วยพยาบาลได้ทันทีและไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรียอมรับว่าหากสถานการณ์รุนแรงขึ้นก็จำเป็นต้องล็อกดาวน์และจะต้องคำนึงถึงคนส่วนใหญ่ของประเทศแต่เบื้องต้นยังประเมินสถานการณ์ไม่ได้และขอความร่วมมือประชาชนร่วมมือช่วยกันปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขในส่วนของพรรคพลังประชารัฐที่จะมีการประชุมหรือทำกิจกรรมก็ได้สั่งงดไปแล้วเพื่อเป็นการป้องกันพร้อมชี้แจงกรณีสังคมตั้งคำถามด้วยว่าไม่มีเจ้าหน้าที่คนใดรับสินบนนำแรงงานต่างด้าวเข้ามาในประเทศพร้อมสั่งการให้เพิ่มกำลังทหารตามแนวชายแดนเพื่อป้องกันอย่างเข้มงวดยิ่งขึ้นด้วย
เขาควบเพิ่มกำลังทหารเพิ่มไปอีกแล้วนะ ก็ป้องกันหมดนะ ก็ต้องดูว่าท่านนายกดูอีกอาทิตย์หนึ่งอะดูนะ ดูว่าดูสถานการณ์นะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ มันเป็นไงถ้ามันรุนแรงขึ้นเราก็จำเป็นนะ ก็ต้องอยู่เอาคนส่วนใหญ่ไว้ ผมประเมินไม่ได้อะนะประเมินไม่ได้ก็ต้องดูคนก็ต้องดูก็ต้องช่วยกัน ต้องประชาชนต้องช่วยเลยทุกคนนะต้องดูแลตัวเองด้วย นะครับ ก็นี่ไงผมพูดอยู่นี่ไง นะก็ต้องระวังก็ต้องดูระมัดระวังตัวเอง ไม่มีอ่ะก็นี่ก็ต้องดูสถานการณ์นะคุณจะไปนั่นอะไรอย่าไปคิดมากนะอย่าไปคิดมาก
นอกจากนี้ในส่วนของนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ได้ยืนยันด้วยว่ากำลังผลิตหน้ากากอนามัยในแต่ละวันของ 30 โรงงานสามารถผลิตได้วันละ 4-5 ล้านชิ้นต่อวันและมีการควบคุมราคาไม่ให้เกินชิ้นละ 2.50 บาทขอให้ประชาชนมีความมั่นใจว่าสินค้าจะไม่ขาดตลาดและอย่าตื่นตระหนกจนเกินไปจนเกิดการกว้านซื้อไปกักตุนหรือเก็งกำไรจนเกินควรหากพบมีการขายเกินราคาสามารถแจ้งสายด่วน 1569 ได้ส่วนที่หลายฝ่ายกังวลว่าโควิด -19 ระบาดสมุทรสาครจะกระทบต่อราคาอาหารทะเลนั้นเบื้องต้นได้มีการส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปดำเนินการแก้ปัญหาแล้วด้วยการหาซื้ออาหารทะเลจากแหล่งอื่นเพื่อไม่ให้ขาดแคลนแล้ว ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะจะต้องจับตาดูท่าทีของนายกรัฐมนตรีและฝ่ายความมั่นคงรวมไปถึงกระทรวงสาธารณสุขที่จะต้องมีการประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิดว่าจะมีการประกาศล็อกดาวน์ในพื้นที่อื่นๆก่อนที่จะถึงเทศกาลปีใหม่นี้หรือไม่ค่ะ